สบายดีเบิดสุกูสุคนเด้อจ้า อันนี้คือตำบักหุ่งเด้อจ้า คือตำบักหุ่งรัดแรง ก็มี มักถั่วแป๊บแล้วก็ ผักซีผัก สลัดกรอบแล้วก็มีจ้ำไก่มาเด้อแซ่บๆน้องต้อยเด้อจ้า เอฟ ซี สุกูสุคน ทางพังไทยพังลาว
สบายดีป้าลุง
กราบสบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเบิดสุกูสุคน สบายดีปีใหม่เด้อ ไปลงคลิปหลายมื้อละ แต่แต่ปีใหม่มา ตำมะหุ่งรัดแรง จำไก่ กินคนละสองจาบ มีข้าว ข้าวร้ายสิบอกพี่น้อง หมู่น้องต้อยอัน ซื้อซื้อซื้อปิ้นนะเนาะพี่น้องเพิ่นอัน ไปทำงานอยู่ประเทศไทย เพิ่นไปได้ประมาณสองเดือนแล้วพี่น้อง อันช่วงปีใหม่เนาะเพิ่นอัน ช่วงปีใหม่เพิ่นอัน จากไหนน้องกับน้องต้อยกับบุฮู้ถึกอุบัติเหตุรถคว่ำรถปีน ตายตอนนี้ยัง ตอนนี้ศพเพิ่นยังบ่ได้มาพี่น้องอัน อยู่อัน อยู่นครพนมอยู่เพิ่นใส่ห้องเย็นยัง ยังพิสูจน์ศพอยู่ ตายตั้งแต่วันที่หนึ่ง เพราะว่าเพิ่นลิ้น ตายช่วงปีใหม่เลยพี่น้อง ช่วงปีใหม่ก็ยังโทรหาน้องต้อยอยู่ประมาณ ประมาณแปดโมงแหละโทรหาแปดโมงหรือเจ็ดโมงแหละต้อยก็บ่จื้อเนาะโทรโทรโทรคุยลิ้นนำกันเนาะ แค่นั้นแล้วก็ไปโทรมาเลยตื่นเช้ามาก็ประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง ก็เขาโทรมาบอกว่า อัน เบียร์หันตายเลยเด้อวะอ้าวว่าเป็นหยังวะเมื่อคืนยังโทรลมอยู่วะ อันรถปีนวะเพิ่นไปลิ้นว่ารถปีนเสียหลัก ตายเลยพี่น้อง กะน้องต้อยก็เสียใจน้ำเพิ่นกะน้องต้อยก็ไปลิ้นน้ำ น้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ ซอก แบบ หูข่าวลูกเนาะแบบบ่ทันได้ตั้งตัวผู้ใดก็ซอกกินไหมลูก ซอกแห้งแบบ ให้ให้แล้วก็แบบเป็นช็อกแบบสลบไปเลยนะ ไปฟื้นอยู่ห้องหมอสองชั่วโมงที่แบบน้องต้อยก็ไปเนาะไปคั้นไปยังเอานะทั้งใส่ออกซิ ใส่ออกซิแล้วก็ เอายาดมดมแล้วก็ มือนี่ตีนนี่อยากอยากโคเข้านะแบบเขาก็บีบในมือนิ้วตีนไม้ออกไม้ออกประมาณสองชั่วโมงจะได้หูเมื่อความคนน้องต้อยก็บ่เคยเห็นเนาะ หาว่า มื้อนี้อัน มื้อนี้ก็ยังบ่ได้มาเพราะว่า วันนี้บ่ได้มากับมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละคันได้มากับน้องต้อยก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือกันว่า เพิ่นก็เสียชีวิต แบบ ไปกับแบบไปกระทันหันนะพี่น้องแบบไปแบบบ่ได้ลาบ่ได้กล่าวนะ พ่อเพิ่นก็ เป็นไผเป็นพ่อเป็นแม่ก็คิดหลายเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยาก บ่อยากแบบเสียแบบนั้นไปนะแบบเจ็บเป็นไข้แน่แล้วเนี่ยอุบัติเหตุแบบกระทันหันทำใจบ่ได้ผู้ใดก็ น้องต้อยก็ คิดหมู่เว้าก็บ่อยากเชื่อแหละ ไปแล้วก็ คนเคยอยู่เคยกินน้ำเดียวเนาะฮักแพงเดียวว่าไปใส่กับไปน้ำเดียว จนให้น้องต้อยกะหมู่แต่ละคนกะ น้องต้อยก็ได้ได้ไปลิ้นน้ำไปลิ้นน้ำน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นก็ไปแต่มื้อเดียวท่านเพราะว่า น้องต้อยก็บ่มีเวลาไปเพราะว่า แม่น้องต้อยก็บ่อยู่เฮือนก็ยากเป็ดยากแบ้ยากหยังยากอย่างหลายอย่างแต่จะโทรหาว่า มาแล้วบ่ยังบ่ทันมาแล้วก็บ่ทันไป บ่คิดว่าสิไปกะทันหันพี่น้อง แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมไผมันพี่น้องถือมาซ้ำใด อ่ะ จับมือ กินเหล้ากินเบียร์ไม่สติพี่น้องเอ้ยน้องต้อยกับปีใหม่บ่ได้ไปลิ้นไสอยู่เฮือน ชื่อหมูกระ กินหมูกระทะชุดหนึ่ง อยู่เฮือน ได้ไปไส เอาให้ดี อาบน้ำสระหัวหัวยังหยองเนาะ พักทีอ่ะ อืม มาเลิกกินข้าวน้องต่อยจ้า เอฟ ซี ทุกคนทุกคนแซ่บๆ ไม่เอากลาง มากับบ่ได้เอามากับบ่ได้เข้าอยู่เฮือนซ้ำพี่น้องมาแล้วคือไป ผีประสาทเลย เพราะว่าแบบตายมีแห้งเนาะ ขับไปส่งสการเพิ่นบ่ละ เพิ่นมาพุ่นละ ครับ กินสองไม่รู้ มาเด้อแซ่บๆน้องต้อยเด้อจ้า เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศ กินดิ แซ่บไปได้กินโดนละ เที่ยงคืน เที่ยงคืนปลายน้อยๆเดี๋ยวเพิ่นไปเรียก แบบทางคนกรีดนะพี่น้องนะคนกรีดเพิ่นเฮ็ดใหม่นะ ความเป็นความตายพี่น้องเอ้ยแขนคอทุกบัดยาง คนเฮามีแต่ว่าเฮ็ดบุญหลายๆก็ต้องเฮ็ดบาปหลายๆเฮ็ดบุญหลายๆ อ๋อ มีแนวกินกินตำมะฮุ่ง จ้ำไก่ แซ่บคือเก่า สะท้อนแสง ผู้ไปก็ไปผู้ย่างก็ ทำความดีหลายๆพี่น้อง คุณงามความดีหลายๆ ข้าวให้แม่ลูก อืม ครับ <coughs> สมัคร โควิดก็ยังพันมา ดำหน้า เอามือยุบนะมันแบบแซ่บ เสียงเพลงเพิ่นก็กินเบียร์อยู่ คนก็จะกินเบียร์ภาคทาง ปีใหม่หลายคนเนาะไปเที่ยวไปลิ้น ไปเที่ยวแบบครอบครัวนะพี่น้อง
ตัก
ตำบักหุ่งกับบ่ได้เผ็ดปานใดพอดีแซ่บ อย่าคมนะ อืมแมวค่ะ ข้าวมันกินยัง เฮ้ยเอามาข้าวมา ยกให้หน่อยเดี๋ยวพอมันกินมาหมด ใช่ปะ
แซ่บ
ข้าวมันสุดหัว จับออกว่า นังอยู่เป็นยังเหรอ แซ่บ แซ่บเนี่ย ติดหัว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้าขอบคุณ เอฟ ซี สุขุทุกคนนะจ้า ที่เข้ามาติดตามที่ช่องของน้องต้อยต้อยขอบคุณนะจ้าคลิปนี้กับสวัสด
สีวัสดีพี่น้อง
โชคดีปีใหม่เด้อเป็นสุขุสุขคนให้ร่ำให้รวย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี